อืม สวัสดีครับผมช่างใหญ่ครับวันนี้นำคณะลูกศิษย์ จิตอาสามาออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชนครับ วัดวัดหนองใหญ่นะครับ เขตสายไหมกทมนะ ครับทุกวันเสาร์นะครับแปดโมงเช้าถึงเที่ยงโดยประมาณนะ แต่ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นนะครับ ช่างทิพย์เชียงรายนะครับเจ้าของร้านอะไรก็ไม่รู้ อยู่แถวรัชดาซอยสิบสี่อ่ะ กำลังเป็นผู้โชคดีนะ
ที่ร้านเยาเยาซาลอน
เยาเยาชาลอน
เยาเยา
เยาเยาเหรอทำไมเธอไปตั้งชื่อเชาเชาไปเลย
อุ้ยไม่เอาเซา
เซาๆไม่เอาอ่ะ
มันมีแพนด้าไปเลยไหม
ทำไม
นะครับก็ วันนี้โชคดีนะครับเป็นผู้โชคดีคนแรกเลย ได้ตัดผมนะครับน้องจุกนะ น้องจุกนี่ก็ น่าจะไว้จุกไว้ตั้งแต่เกิดแล้วแหละนะครับคุณพ่อคุณแม่อาจจะ ให้เป็นสิริมงคลนะ ครับ แล้ว ช่างทิพย์ได้ตัดผมกี่หัวแล้วเนี่ย
สองหัวเจ้าจุกเนี่ยค่ะ
สองหัวเหรอ ครับสวัสดีครับ ครับอนุโมทนาบุญด้วย ช่างช่างออยตัดกี่หัวแล้ว
ตัดหัวหนึ่งค่ะ
ตัดหัวหนึ่งใช่ไหมเธอไปหาคนมาตัดอีกสักหัว
กำลังไปไป
หาไปจีบเข้ามา ครับนี่ก็เจ้าของร้านทั้งนั้นเลย แล้วก็จะร้านที่สามนะนี่นะครับอาจารย์ชวี ตอนนี้เป็นอาจารย์เขาแล้ว เป็นอาจารย์เขาแล้วเนี่ยตัดทรงอะไรช่างชวี
ลองทรงสูงค่ะ
ลองทรงสูงนะ หัวนี้ค่อนข้างจะยากนะ เนื่องจาก
อืมหัวเขาบุ๋มผมก็บาง
หัวบุ๋มหัวบางด้วยแล้วผมเส้นเล็กด้วย ก็เอาให้สุดๆนะครับเจองานยากๆเยอะๆลุยตัดไปเลย นะครับเจ้าของร้านปานช้างซาลอนนะนี่ก็อยู่แจ้งวัฒนะสิบสี่นะครับกำลังตัดผมหัวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
หัวที่สองค่ะ
หัวที่สองนะเอาให้สวยๆเลยไม่ต้องไปตัดเยอะตัดเน้นๆหัวสองหัวเอาให้สุดฝีมือ แล้วก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนี่ก็ออกหน่วยอาจารย์ใหญ่มาเป็นปีแล้วเนี่ยกว่าจะตัดผมสวยได้ก็ใช้เวลาเป็นนานครับ อายุมากแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละ ตอนอายุอายุยี่สิบสามสิบไม่เรียนหรอกเลี้ยงลูก ดูธุรกิจอย่างอื่น ตอนนี้ก็มีเวลาว่างแล้วก็มา เรียน ตัดผมนะครับ จบแล้วก็มาออกหน่วยกัน อีกขั้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เจ้าของร้านเหมือนกันเจ้าของร้านอะไรก็ไม่รู้ ชื่อช่าง ช่างพัชรีนะม่วงเกิด เกิดม่วงนะครับ นะครับ ตัดทรงนักเรียนนะ ช่างชวีช่างชวีก็เริ่มจะเข้าใจแล้ว หัวที่ หัวที่สองนะ ไถสะอาดไถขึ้นไปให้สะอาด ไถเป็นแถวแถว
ผมเป็นช่างตัดผมไม่ต้องหัว
ไถแถวแถว เป็นแถวแถว
ผมไม่ให้ไม่ให้ผมตัดตัดผมไปผมนะผมตัดผมเป็น
พอพอไม่ต้องตัดแล้วอย่า เดี๋ยวอาจารย์ปวดหัว
ไป
ผมได้ทุกทรง วินเทจก็ได้ อะไรครับ เราต้องสูงเราต้องต่ำ ผมเรียน
ไถหมดไถหมด
รถแต่รถมาลงรายชื่อไว้เนี่ย
ไถสะอาด
เนี่ยลงลงเนี่ยชื่อชื่อหนูอะ
ไถไป
เออชื่อหนูอะ เออนามสกุลโนอะไรก็เขียนไปชื่ออะไร
นั่นแหละ
แล้วก็ใส่เบอร์โทรแม่ไป
ไถไป นั่นแหละ ยังไม่สะอาดเลยหนูเนี่ยทำไม
นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นหนูนะ เออเว้นมาแล้วก็พวงระยะ
ไถเป็นฟันชิด เข้าใจไหม ฟันชิด ไถขึ้นไป แล้วก็ไปเผยขึ้นไปใช่ไหมเนี่ยเผยเผยขึ้นมาเนี่ย ใช่ไหมลบเส้นดอกเนี่ยที่มันดำๆเนี่ย ไป คนไป จำไม่จำเส้นเราได้ไหมที่กำหนดความขาวไว้เนี่ย
ค่ะ
ให้มันเป็นให้มันไปถึงแค่ เส้นก็พอ ไถตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาเลยตั้งแต่นี่ถอดหน้ากากออก ไถขึ้นมา
จะไปไหนอะ
นั่นแหละ ไถไป
นั่งรอตรงนี้ด้วยเดี๋ยวช่างเข้ามามันก็ตัดเออ อะไรตัดผมก็เออไป
เผยๆขึ้น
มันร้อนไม่เป็นไร เอาตรงไหมลูกนักเรียนใช่ไหม
เผยๆขึ้นมาใช่ไหม อืม ทำไป กันขอบไปเลย ข้างหน้านู่นน่ะ เอาเลยนิดเดียว นิดเดียวเออนั่นแหละ นั่นแหละ กันตรงๆลงมา ให้เป็นเส้นตรงมุมฉากตรงนี้ เออมาทำใหม่มาทำใหม่ที่ฝั่งนี้ เห็นตรงนี้สวยแล้วใช่ไหม ฝั่งนี้ยังไม่สวยมันโค้งกลมไป ให้มันเป็นมุมฉากเข้าไปอย่างนี้ สายตาอยู่ที่นะ ตรงๆลงมา แล้วก็อะไร มุม ดูสายตาตรงอยู่นี่สายตาอยู่ข้างบนเนี่ย ชะโงกหน้ามา เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เอาแต่งเอา เอาพอเอาปัดเสร็จผมออกเลย ตัวไหนไม่สวยก็แต่ง นะ ไปดูช่าง ไปดูช่างโฟกนนทบุรี ช่างโฟกตัดผมทรงอะไร
ตรง <laughs> ตรงลงต่ำครับ
ลงทรงต่ำ ทำไมไม่ฉีดน้ำมาซอยผมอ่ะ ฉีดน้ำใหม่ดิ ของเป้าสั้นข้างบนอ่ะ
ไม่สั้น
เขาออกนิดนึงครับ
ฉีดน้ำ
โทษนะครับ
หวีไปด้วยเดี๋ยวหวีไปด้วย เอาหวีลงมาข้างหน้าดิโทษครับ ไปยืนนู่น ตัดออกไปเท่าไหร่เมื่อกี้
นิดเดียวอาจารย์
อ๋อเรียกมาใหม่ดิ
ตั้งแต่ข้างหน้า
เรียกมองนี่เรียกมองนิดนึงไปยืนนี่ คีบมาคีบมาตัดออกซิกแซกออกนิดนึงครึ่งเซนอ่ะ นั่นแหละอย่าเพิ่งปล่อยนะหวีผสมเลย นั่นแหละคีบต่อไป นั่นแหละ ตรงนี้อย่าปล่อยให้มันแหลมนะตรงกลางเนี่ย นั่นแหละ ไม่ต้องไปสับถี่ขนาดนั้นเราไม่ได้กินลาบ สับห่างๆหน่อย นั่นแหละไปรอบหัวเลย หวีลงมาดูดิ เอา ได้แล้ว เอาข้างๆออกนิดนึง นั่นแหละ ตัดให้มันเปลี่ยนหน่อยตัดให้มัน ได้รูปได้ทรงหน่อย นั่นแหละ ไป ซ้อนขึ้นมาเลย สับรัวๆเลย เธอจะใช้นิ้วคีบหรือว่าเธอจะยกหวียกอันเดียวกันน่ะ ใช้หวีแทนนิ้วมือ เธอตัดวนไปยัง วนวนวนไปยังวนรอบเอาลุยเลย
ยัง
ทำเองคิดเอง ก็อาจารย์ลิต้านะ อาจารย์ลิต้าหนองคายนะ ตัดผมผู้หญิงจะโชคลาภตัดผมผู้หญิงนะอาจารย์ลิต้า พอเกิดมาเรียนผมผู้หญิงเรียนผมชาย แต่ว่าตลาดอ่ะ ก็ต้องมีทั้งผมหญิงผมชายนะ อาจารย์ลิต้าตัดได้ทั้งสองอย่างทั้งแต่งหน้าก็ผมได้ก็ งานเยอะ งานไม่ว่างหรอกยุ่ง ลูกค้าเต็มร้าน เปิดเมื่อไหร่ก็เต็มร้านเมื่อนั้นนะ ดูว่าโควิดวันนี้ร้อยเท่าไหร่นะหมื่นแปดใช่ไหม ยอดผู้ติดเชื้อมาอีกแล้ว
หมื่นเท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะอย่าไปสนใจ
โอ้ เครียดแล้ว เหนื่อยแล้ว เราก็หลอนๆยังกลัวตกงานอยู่เลย
อืม
พวกเรามาซ้อมมือกันเนี่ยที่วัด ง่ายๆไม่ตกงานแน่นอน ซ้อมมือให้เก่งๆไว้ เสร็จยัง เอาเสร็จแล้วยกเลย
ยกตั้งแต่ตรงนี้
นี่ตั้งแต่นี่เลยนะหน้า ประมาณสามนิ้วอ่ะ นั่นแหละสามสี่นิ้วอ่ะนั่นแหละตัวตัดเลย
ตัดตรงหรือว่าตัด
ซิกแซกสิ ตัดตรงนี้มันเด็กๆระวังนิ้วมือช้าๆ
ไปไหนก็ไม่ไป เห็นปรากฏว่าติดทั้งบ้าน
นั่นแหละ
เราก็ป้องกันเต็มที่
ประมาณสี่นิ้วครึ่งใช่ไหม ตัดไป
บางคนเนี่ยอยาก เอาเงินประกันซะหน่อยก็ไม่ได้
นั่นแหละ ตัดไป นั่นแหละ เธอใช้กรรไกรคล่องคล่องมาก แต่ว่าไป อย่าทำให้กรรไกรหล่นนะ เมื่อวานนี้ผมจำได้ว่าเธอหล่นสองรอบใช่ไหม เมื่อวานหรือวันไหนอ่ะ
กรรไกรมันถูกผมก็เลยไม่ระวัง <laughs> ซื้อมาสี่ร้อยเองอาจารย์มันไม่
ไม่ได้จะจะถูก จะถูกจะแพงก็ต้องห้ามหล่น มันเสียบุคลิกแล้วมันกรรไกรมันพัง อย่าไปคิดว่ามันถูกแล้วหล่นได้ไม่ใช่อย่างนั้น เขาต้องเธอเธอใช้กรรไกรแพงด้ามละหมื่นอ่ะ แล้วเธอมาทำหล่นอ่ะมันจะพังไหม
แต่ไอ้ลูกชายมันก็ไป
มันก็พัง
ให้มันก็บังคับให้ไป
ตัดไป
แต่บางคนก็กลัว
เดี๋ยวไปฝึกเรียนซอยใหม่มันยังไม่ผ่าน ตัดเอา ความกล้าหาญไปก่อนลดความตื่นเต้นไปก่อน นั่นแหละ แล้วก็ฟันเปล่านิดหน่อย วันนี้ก็ขออวยพรให้นักเรียนช่างทุกคนนะตัดผมเก่งวันเก่งคืน เป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการ ขอให้ทุกคนนะครับ ตัดผม พัฒนาฝีมือไปเรื่อย ลูกค้าเต็มร้าน เฮงๆรวยๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ผมช่างใหญ่ครับ